Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 นะครับ ยามเช้าครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หลังท่าน้ำวัดไทรม้าเหนือนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมรับพรพระกันนะครับ เช้านี้มีพี่นีน่านะครับ พี่มาลีนะครับ คุณฟ้านะครับ ลุงสมพงษ์นะฮะ พี่นิดนะฮะ ผมนะครับ มาร่วมกันนิมนต์พระใส่บาตรกันนะครับ เชิญรับพรพระกันได้นะครับ ยาวๆครับ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ขอมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณโยม สาธุ สาธุ สาธุ
ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้ว
สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
คนนี้ด้วยครับ
เธอขยับมาเห็น มันบังไง
ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง พรุ่งนี้วันพระนะคุณโยม
สาธุ สาธุ สาธุ
หลวงพี่ครับ นิมนต์ด้วยครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 คุณป้อมบังหมดเลย
ไม่ ไม่ แต่ เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่
วันนี้ไส้กรอกมีสารหลวงพี่
สาธุโยม สาธุ สาธุ ให้โยมรับพรนะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ละ
ภาพสวยเลย
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนชตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ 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 สุขีทีขายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ดีขึ้น
จ้า
วันนี้มีไส้กรอกอีสาน
จ้าจ้าจ้า ไม่หนาวนะวันนี้
จ้ะ
อากาศดี หนาวไหมโยมตาไม่หนาวไหม
ครับไม่หนาวครับ
อภิวาทนาเสเลสเนจังโอทาปจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะ วันนี้ไส้กรอกอีสานนะหลวงตา มาจากขอนแก่น น้องชายเอามาให้
ทอดเหรอ
จ้ะเอาปิ้งปิ้งหนูใส่หม้ออบ
แล้วร้อน
ค่ะหม้ออบลมร้อน
อภิวาทนาสีเลสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตร ญาติผองเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเชิญ ครับ เดี๋ยววันนี้เร่งนิดหนึ่งนะครับ เช้านี้ผม อาจจะยัง พี่นิดเขาเตรียมไว้15 ชุดนะฮะ16 15 16 ชุด ผมใส่ได้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรีบไปนะฮะเพราะว่ามีรถออก 7:30 เดี๋ยวต้องไปรับ อาหารเช้าที่ตลาดอีกข้าวหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอดน้ำต้มอีกวุ่นวายนะฮะโอเคครับงั้นก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เดินทางไป งานครับ งานสัมมนาที่นครนายก เอ้ย ไม่ใช่ ภรรยาไปนครนายก ตัวผมไปสุพรรณครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ไม่รู้จะสุพรรณบุรี เดี๋ยวว่ากันนะครับ ถ้าเจอก็เดี๋ยว พรุ่งนี้วันพระด้วยนะ ไม่รู้พระจะมีเดินบิณฑบาตหรือเปล่า โอเค เอาว่าสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับ นะฮะ มีความสุขทุกคนทุกท่าน เท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ